มามามาเชิญเลยดีกว่ามา
มาเลยดีกว่าครับพร้อมนะ
มาเลย พร้อม
อ่ะก็มา
ทุกคนเครื่องอาจจะแหลกหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสียงผมมีปัญหาหรือว่าอะไรเกิดขึ้นก็ขออภัยด้วย เพิ่มคลิปนี้อาจจะไม่มีเสียงก็ได้
เป็นป่างั้นอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
เพราะว่าผมเปลี่ยนหูฟังเป็นบลูทูธแล้ว อีกเครื่องหนึ่งผมใส่แล้วมันกลับหน้าจอไม่ได้ไง เพราะเอาเครื่องนี้มาเล่นมันก็ไม่ช็อตอย่างที่เคยได้ยินกันไปเมื่อคลิปก่อนๆซื้อเครื่องมาแต่ละเครื่องนี่มีแต่เครื่องแย่ๆนะ สงสัยต้องซื้อ ROG Pro 7 แล้วมั้ง
โอ้ไม่มี Desert อะออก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 
เฮ้ย จะออกทำไมเล่าโอ้โห
งั้นไม่ต้องซื้อหมวก
ก็ไม่ได้ซื้อหมวก ปกติก็ไม่ได้ซื้อหมวกนะ
เพื่อ ไอ้เหี้ยโตอะเหลี่ยมรู้ปะน้องยิงหัวมันตายน้องยิงหัวมันจะไม่เวลาเล่นใน500มันบอกว่ามันไม่ได้ซื้อหมวกแต่น้องยิง175
เยี่ยม
500อ่ะ อยู่ไหนครับ Okami
มาหาแล้วน้องอยู่ข้างหลังเองเลย เสียงมันไม่ตรงกันนะทุกคนโทษที
First blood.
เอาพี่จิวไม่ตายอ่ะ
เวอร์ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเวอร์ทุกคน
เอาทำไม damage ตกแค่50อ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ได้เกมมันจะเล่นอย่างนี้ก็ผมไม่ได้เกมเหมือนกัน เมื่อกี้ยิง54อ่ะกับ80อีกนัดหนึ่ง
อืม
ไม่เป็นไร ก็ไปก่อนเกมแรกๆแต่เขาเดี๋ยวคิดอ่อนให้หน่อยไง
ก็ยังได้อยู่
First blood.
ไอ้วอลไม่ทันทุกคน และแอคด้วยไง แล้วมันธรรมดาที่ไหน
ไม่ได้เรียกว่าแอคครับเขาเรียกว่า เต้นเป็นเกียรติให้กับคนตายครับ
เออ
พี่เคลรู้ป่ะต้องดูคลิปพี่เคลทุกคลิปเลย
เหรอ
ใช่
ดูกี่ครั้งเนี่ย
ฮะ
ดูกี่ครั้ง
ก็ดูทุกคลิปอะดูคลิปละครั้งอะ
อ๋อ นึกว่าดูหลายครั้งเพราะว่าคนดูมันขึ้นไปเยอะไง
อ๋อต้องดูคลิปละครั้งครั้งเดียว
แบบ คือช่องเราไม่น่าจะมีคนดูอ่ะแต่มันก็มีอะไรเงี้ย
อยู่ไหนครับเนี่ยเอาคำนี้
เดินเดินไม่ค่อยจะดีเลยนะช่วงนี้
First blood.
เอ้า รู้ไอ้บอลแล้วเนี่ย
ได้อยู่ทุกคน
โปนะครับโป
ไม่ผมไม่ได้อ่อยเขาไม่ได้อ่อนให้ผมจริงๆนะ หรือว่าเขาอ่อนให้ผมวะ
ไม่ได้คอนเนี่ย ต้องเล่นสุดฝีมือแล้วเนี่ย
เฮ้ย ปกติผมจะแพ้เขารัวๆไงแต่แบบ เก็บฝีมือมาละ น่าจะไหวขึ้น
อันนี้คือผลแห่งการได้ชุดใหม่ปะเนี่ย
เขาเริ่มปลุกเสือปลุกเสือ
อยู่ไหนครับเนี่ย โคตรจะหัดตัว ไม่ตาย
First blood.
เฮีย โอกามิบวกชุดใหม่
ได้อยู่ทุกคน
โอกามิบวกชุดใหม่
ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะ เฮ้ย มันดูผิวขึ้นกว่าเมื่อก่อนปะ
โอกามิบวกชุดใหม่
เฮ้ย เออทุกคนผมก็สิ่งที่ว่านั่นแหละ ผมเจอมาทุกคนแล้วผมได้สิ่งที่ได้ก็แค่นั้นแหละ
โอกามิบวกชุดใหม่เวอร์
เป็นเวอร์กันทุกคน
First blood.
เอ้ย จิจีบวกชุดใหม่ให้บวกหน้ากากไฟใหม่
ไม่หน้ากากนานแล้วครับหน้ากาก
มันก็ได้อยู่นะ
เฮ้ยพี่เชลเกิน
เองก็ตึงเกินเองจะตีเสมอพี่ได้อยู่นะ
ไม่ต้องตีเสมอไม่ได้เกมนี้ต้องแพ้มาดู
ไม่หรอกไม่หรอกแต่เองก็ตีกลับมาได้พี่อาจจะแพ้ก็ได้ใครจะไปรู้
แป๊บนึงนะขอปรับแสงก่อนว่าทำไมแบตหมดไวเหี้ยเปิดแสงสุดเลย
อ่า
ไม่เกือบตายเมื่อกี้ตกปาดหน้าเลย ใจเย็นเดี๋ยวก็มี ใจเย็นเดี๋ยวก็มีผมไม่มีปืนใกล้อ่ะ ขออนุญาตสัญญา
ได้เลย
วิวกามีเจ็บ โอ้ยเลือดจะหมด พี่เชลใช้ไอวอลโคตรคุ้มอ่ะ
First blood.
เฮ้ยแล้วชินจิตีกลับมาได้
เดี๋ยวเชลก็พีคคอยดู
ไม่อะที่ใช้เปลืองเพราะว่ามันกดครั้งเดียวแล้วมันไม่ติดอะเหมือนกับว่ามัน delay ก็เลยต้องกดหลายๆครั้ง เกมดีเกมดี
อุ้ยลุงขึ้นเหลือ10แป๊บนึง ค่อยๆคุยกัน
เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง
First blood.
แล้วตัวครับตัว
เฮ้ย ดูในคลิปเลยดูในคลิปเลย
โอเคไม่อยากครับสองนัดเลยปังๆเลยเมื่อกี้
สะเก็ด damage อยู่ 4-5 นัด โอเคแพ้ยอมเอาเกมละเออยอมแพ้
แฮชแท็กครับแบนโอกามิแฮชแท็กครับทุกคน
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ดูฉากเขาน็อกกันเลยโอ้ยเหี้ยเล่นเกมลืมดูเขาน็อกเลยไม่เป็นไร เรียบร้อยเตะก้านคอตาย
เหมือนเดียโบเข้าสิง
ทำไมมวยนะเล่นไหมเนี่ย
ตอนแรกมาอย่างเข้มหลังๆมายังหมาไอ้หลังหลัง หลังๆนี่อ่อนช้อย
มันไม่มีดีสื่อให้เล่นไง อุ้ยเออ
First blood.
ชิจิมาแล้วชิจิมา
อ๋อ เกือบตายนะมึงไงเฮ้ยไอ้ควายจะโดนหมัดเดียวล่วงเลยมึงไงกระจอก ยังไงคิวจัดอะมวยไปเล่นไปอะ
แล้วชิจิมาไงเจอกันตรงไหนชิจิ ลงรถไหมลงรถไหม
ไม่ได้ เอาไว้มาลงก็ดีว่ามาก็มาคุณหวัดหรือเปล่า
อะไรนะ
ใจเย็นดิคุณเล่นมวย บ้างสิ อย่าคิดจะกระโดดออกมานะครับผมปัญญาอยู่นะครับ มาเลยครับมาเลยครับ ไปซ้อมมาช่วยเลยเนี่ย
แล้วชินจิไม่ตาย
First blood.
ก็ยิงไม่โดนไง เชี่ยพี่เชลตึงเกินเอาดี
เฮ้ย ผมมันทำได้ เจ้าจริงๆก็ทำได้ที่นะ
ชีวิตเชลโคตรตึงอ่ะ ไม่ไหวอะไรกันครับเนี่ยเก่ง ดูดิโอ้เป็นแตกโอ้เป็นแตกอ่ะ
ผมจะต้องกินแบบ 7-4ขาดให้ได้เลยทุกคนผมจะไม่ให้เขาชนะ ผมจะพยายามนะ ต้องล้างแค้นแพ้มา 2-3 เกม4 เกม 5 เกมละ ยอมไม่ได้
เนี่ยพี่เชลตึงเกินเอาดี
First blood.
เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อะไรปุ๊กเมื่อกี้อ่ะ
จินจิโป เอาไม่ได้นะทุกคน
เอา ปุ๊กจริงๆอ่ะไม่เชื่อเห็นไหม จริงเกมนี้โคตรตึงอ่ะน้องโคตรกากอ่ะ
จินจิโปทุกคน เอ้าตก แป๊บนึงขอขึ้นก่อน
ล่างเลยมาล่างเลย เรารู้จักกันมานานแล้วคุยกัน พี่เชลโคตรลบไปยิง ไม่ตายด้วยหมวกปะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีหมวกดูในคลิปได้ไม่โกง
ใช่เปล่า
ไม่มีหมวกเบิกอะไรไม่มี
ใช่เปล่ามากัน
ไม่มี
<laughs> ไม่มี
เชื่อละ
เอา
First blood.
ไม่เกี่ยวแล้วพี่เจอตายวงแล้วน้องได้คิวได้ไงอ่ะ
ติดรถตาย
แล้วมัน
จะตีเสมอ
หาเลยว่าไม่เฟี้ยวเลย
หรือจะตีกลับคืนหรือจะแพ้หรือจะชนะว่าน่าลุ้นอยู่นั่นแหละ
ยิงหัวมาตั้งนานอะไรกันนะครับคุณทำอย่างนี้ได้ไงโอกามิ
เฮ้ยคุณก็เหมือนกันแหละผมยิงหัวตั้งนานกระโดดไปโดนตัว2-3 เมตรเองอะไรวะ
ไม่คุณออกหมอกคุณตั้งใจออกวงคุณตั้งใจ
ไม่ใช่
ออกวงให้ผมเก็บแล้ว
ไม่ใช่เลยจะเข้าอยู่แล้ว
ทำนี้ได้ไงโอกามิอะเด็ก
โอ้โหแย่แย่ ชินคุง
ใช่แย่มากๆ
ไม่ใช่ ชินจิทำเมื่อกี้ได้ไง
First blood.
แพ้ทุกคน ไม่ได้เชื่อเลยว่าผมจะแพ้17 นาที ถือว่าก็พัฒนาขึ้นแต่ก็แพ้ต้องยอมรับ
เก้ามันมีอันนึงยิง24มั้งเมื่อกี้ไม่รู้แต่ยิงหัวก็สังหารแล้วก็อีก damage หนึ่งมัน194นะ94 damage เป็น damage ยิงหัวแล้วก็อีก damage 124
จะเล่นต่อหรือจะพอแค่นี้
โอ๊ยพอก่อนก็ได้มั้ง
ไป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 โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับผม
ไปหาเวลาซ้อมมือมาก่อนก็ได้แบบฝีมือมันยังแบบอาราเล่เกินอ่ะ
แพ้ คือแพ้ก็ได้แค่แพ้นะ เจอกันครับผม คลิปหน้าต้องไม่แพ้หรือไม่ก็คลิปหน้าอีกทีนึง
อาราเล่เกินแบบ